ชื่ออะไรเหรอคะ
พิวครับ
มีแฟนหรือยังคะ
ยังครับ
อยากได้แฟนเป็นกระเทยไหมคะ นอนกับพี่ free breakfast ค่ะ
อ่ะพร้อมนะพร้อมนะ
สวัสดีค่ะ คิ้วดกจังเลย ตรงโน้นไปอยู่ตรงโน้นน้องขยับมาค่ะขยับมาขยับมา สวัสดีค่ะ ชื่ออะไรคะ
ชื่อออฟ
เดี๋ยวแป้งเบอร์อะไรเนี่ย สวัสดีค่ะ ชื่ออะไรคะ
แชมป์ครับผม
มีแฟนหรือยัง
ยังครับ
ถามคำถามเหมือนกัน อยากได้เมียเป็นกระเทยไหมคะ
อยากได้ครับ
ขำๆนะคะ จริงๆ สามีพี่ยืนอยู่ข้างหลังค่ะ คนไหนนะใครว่าคนไหนใครว่าคนไหน ใครว่าคนไหนคะ ทั้งสามคน
ดีมากเลย
วันนี้จะเล่นเกมอะไรคะ
หูตาจมูก
หูอยู่ตรงไหนคะ หูพี่อยู่ข้างล่าง
อ่ะมาพร้อมนะอ่ะก้าวมาข้างหน้าหนึ่งก้าวก้าวมาข้างหน้าหนึ่งก้าว
เดี๋ยวสำหรับ 4 คนนี้เรามีเวอร์ชั่นใหม่มาให้
ใครชนะหรือแพ้ก็ได้พี่ทุกคนนะคะพยายามตั้งใจตั้งใจตั้งใจแข่งตั้งใจเล่น
อ่ะเดี๋ยว มี เอาเมื่อกี้นะคะเป็นเวอร์ชันธรรมดา
เมื่อกี้หูตาจมูกธรรมดา
เวอร์ชันธรรมดา แล้วก็เดี๋ยว
เป็นเวอร์ชันใหม่
เวอร์ชันใหม่ก็คือไอพี่จับนั่นเอง หูตาจมูก ที่โรงเรียนมีตุ๊ดแบบนี้ไหม
มีครับ
อะไรนะที่โรงเรียนมีตุ๊ดไหมคะเคยเห็นตุ๊ดไหม ที่โรงเรียนมีตุ๊ดหรือเปล่า เมื่อกี้เห็นน้องเต้น cover ใช่ไหมใช่คนนี้ไหมที่เต้น cover เพลงอะไรคะ I Will Survive เหรอคะ เพลงอะไรน้องเต้นเพลงอะไร ของ Girl Generation อย่างนี้ใช่ไหม หน้าก็ได้หน้าก็ได้ ยังข้องใจว่าแป้งเบอร์อะไร
เบอร์กลาง
มันมี เบอร์2ใช่ไหมคะ ไม่มั่นใจถ้าเบอร์1จะขาวขนาดไหนนะคะ ขนาดเบอร์2ในขนาดนี้ หัวเราะให้เพื่อนโรงเรียนเดียวกันหรือเปล่า อ๋อ เป็นดาวใช่ไหมเป็นดาวใช่ไหมเป็นดาวของโรงเรียนใช่ไหม ไม่มีเพื่อนสาวมาบ้างเหรอ มีแค่นี้เหรอ
เอามาเวอร์ชันละเวอร์ชันใหม่นะคะสำหรับสี่คนนี้ ที่มีเดี๋ยวร้องให้ฟังก่อนเนาะปิดจังไว้ฟังก่อน อ่ะ หูตากระต่าย
หูตากระต่าย จับแล้วสายกระต่ายตาหู จับไปจับให้
ฉันดู จับไม่จับให้ฉันดูกระต่ายตาหูตาหูกระต่ายกระต่ายตาหูตาหูกระต่าย
ประมาณอย่างนี้
กระต่ายอยู่ตรงไหนคะกระต่ายอยู่ตรงนี้หรือเปล่าคะ ใครอยากจับกระต่ายพี่
อ่ะเดี๋ยวให้พี่มาสาธิตเต้น
อ่ะมาพี่สาธิตนะคะอ่ะขอชุดสาธิต ขอชุดสาธิต